ให้กำลังใจแคนแคน นายิกา สร้างความเป็นห่วงเป็นใยให้แฟนๆไม่น้อยหลังจากคุณแม่ของแคนแคน นายิกาศรีเนียน อดีตสมาชิก BNK48 รุ่นที่ 1 และปัจจุบันเป็นสมาชิกพรรคก้าวไกล ได้แจ้งข่าวว่าแคนแคนล้มในห้องน้ำหมดสติหัวแตกผ่านทางเฟซบุ๊กของลูกสาว ขณะนี้น้องแคนอยู่ในห้องฉุกเฉินล้มหมดสติในห้องน้ำหัวกระแทกพื้น เย็บไป 4 เข็ม อาการตอนนี้รอผล CT สแกนขออภัยแฟนคลับที่ไปรอน้องนะคะ วงเล็บคุณแม่แคน คืบหน้าล่าสุดแคนแคน นิยิกา อาการดีขึ้นแล้ว โดยเธอโพสต์แจ้งข่าวหลังจากที่ล้มหมดสติ หัวกระแทกพื้นให้ทุกคนได้หายห่วงกันว่า สวัสดีค่ะ แคนแคนเองนะคะ ตอนนี้อาการเบื้องต้นคือฟื้นตัวแล้ว แต่ยังอ่อนเพลียอยู่เรื่อยๆ ผล CT สแกนไม่พบความผิดปกติในสมอง วงเล็บอาจเพราะไหลออกมาหมดแล้ว เมื่อวานนี้มีการวูบหมดสติทั้งหมด 2 ครั้ง คุณหมอค่อนข้าง concern เรื่องสาเหตุของการวูบ ที่ยังไม่แน่ใจว่าเกิดจากอะไร ตอนนี้อยู่ในช่วงเฝ้าระวังอาการให้ไม่เกิดขึ้นอีก ขอบคุณทุกข้อความและกำลังใจจากทุกคนมากๆนะคะ